สวัสดีครับ เห็นทรงอากาศแปรปรวนแบบนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของเราเนี่ยประเทศไทยนั้น จะต้องเผชิญหน้ากับความผันผวนหรือ การแกว่งฮะแกว่งของสถานการณ์น้ำอย่างแน่นอน ทั้งน้ำท่วม ภัยแล้งคู่ขนานแน่ๆนะฮะพี่น้อง ส่วนสถานการณ์ใดจะมีมากน้อยเพียงใดย่อมขึ้นอยู่กับสภาพฝนฟ้าอากาศที่เราจะต้องคำนวณกันต่อไป ขณะที่สภาพฝนของ ประเทศไทยเรานั้นขึ้นอยู่กับดัชนีของอุณหภูมิผิวน้ำทะเลนะฮะสามตัวนี้จริงๆนะ ตัวแรกก็คือ มหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกฮะที่กำลังเกิดอะไรฮะพี่น้องปรากฏการณ์ลานีญาที่เข้ามาตั้งแต่เดือนสิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในปีที่แล้ว แล้วก็จะเป็นลานีญาจนถึงเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรืออาจจะมากกว่านั้นฮะตามที่เคยคาดการณ์ของโนอาห์กันมา และการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิน้ำทะเลใน มหาสมุทรแปซิฟิกเป็นส่วนประกอบด้วย สองนะครับ ก็คือด้านสมุทรศาสตร์ทั้งหมดรวมด้านธรณีบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกเหนือนะฮะทางเหนือ ซึ่งจะมีผลต่อลมฮะลมค้าที่จะพัดเข้ามานะฮะแรงมากแรงน้อยนะครับ และอันที่สามก็คือสภาพของอุณหภูมิผิวน้ำทะเลในมหาสมุทรอินเดียนะฮะ เอาเกี่ยวอะไรใช่ไหมครับ ก็อุณหภูมิของมหาสมุทรอินเดียนั้น จะส่งผลต่อลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นั่นเอง ซึ่งก็เป็นลมอะไรฮะพี่น้องลมแห่งฤดูฝนหรือลมมรสุมที่พัดกันกระหน่ำไปทุกปีนะครับ นั่นหมายความว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ปรากฏการณ์ลานีญาที่เป็นปรากฏการณ์เชื่อมโยงตรงกันข้ามกับเอลนีโญเนี่ยจะมีอิทธิพลต่อสภาวะอากาศในช่วงครึ่งแรกของ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นอย่างมากเลยฮะและอุณหภูมิผิวน้ำทะเลทั้งสามตัวนั้น ซึ่งคล้ายกับปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า มากแล้วทำให้ฝนที่จะเกิดขึ้นใน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เขาบอกว่าจะมีแนวโน้มคล้ายกับปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า อีกแล้วครับ เพราะมีอุณหภูมิน้ำทะเลที่คล้ายกัน นั่นก็คือจะมีน้ำมากและก็จะมีภาวะฝนตกหนัก แต่ไม่ทุกพื้นที่หรือไม่ทั่วฟ้านั่นเองนะครับ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอะไรครับ ก็ย่อมหมายถึงสภาพ น้ำของประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ จะท่วมกระจุกฮะ แล้วก็แล้งกระจายตามหัวข้อแล้วครับ หากว่าบริหารจัดการไม่ดี ประเทศไทยเรานั้นเข้าสู่ลานีญาตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะ ส่งผลให้ภาคใต้นั้นมีฝนตกหนักและเกิดน้ำท่วม ขณะที่ภาคอื่นไม่มีฝนเกิดขึ้นแล้วตอนนี้และกว่าที่ฝนจะตกอีกต้องรอจนถึงเดือนเมษายนในปีนี้ก็คืออีกประมาณสองเดือน โดยสถานการณ์ฝนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้โดยภาพรวมทั้งปีจะมีปริมาณฝน มากกว่าปกติร้อยละเก้าถึงสิบนะครับการคาดการณ์ยกเว้นบริเวณภาคเหนือตอนบนภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่มีปริมาณฝนน้อยกว่าปกติบางแห่งนะฮะแต่ฝนจะดีกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แน่นอนที่มีปริมาณฝนน้อยกว่าค่าเฉลี่ย ก็โดยปี หกสอง นั้นฝนก็น้อยกว่าค่าเฉลี่ยปกตินะครับก็ร้อยละสิบเจ็ดส่วนปี หกสาม เนี่ยฝนปีที่แล้วเนี่ยถึงแม้พายุเข้าฝนก็ยังน้อยกว่าค่าปกตินะฮะร้อยละเก้านะครับสำหรับปริมาณฝนรายปีรายเดือนนะฮะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะสลับกันมากบ้างน้อยบ้าง ดอกเตอร์สุทัศน์เนี่ย ผู้อำนวยการสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำหรือสสนเนี่ย ได้วิเคราะห์สถานการณ์น้ำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไว้อย่างน่าสนใจอย่างนี้ครับพี่น้อง เขาบอกว่าถ้าจำแนกแยกแยะในสถานการณ์น้ำเป็นรายเดือนเนี่ยก็จะพบว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยตั้งแต่เดือนเมษายนเนี่ยฝนจะมาเร็วเนี่ยที่เราคาดการณ์นะคงมาแน่นอนนะฮะและอาจจะเกิดพายุฤดูร้อนได้บ่อยครั้งนะฮะโดยปริมาณฝนจะมากกว่าค่าเฉลี่ยถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวจากนั้นเดือนพฤษภาคมเนี่ยฝนจะน้อยฮะ ดอกเตอร์คาดแบบนี้ส่วนมิถุนายนฝนจะกลับมาตกเพิ่มขึ้นนะฮะขณะที่กรกฎาคมและเดือนสิงหาคมเนี่ย ก็จะมีฝนทิ้งช่วงนะฮะสองเดือนนี้กรกฎาคมสิงหาแต่ในเดือนกันยายนนั้นน่ะฝนจะตกมากที่สุดของปีนี้คือมากกว่าค่าเฉลี่ยของเดือนนี้ ในอดีตนะเดือนกันยาในอดีตประมาณแปดสิบมิลลิเมตรหรือมากกว่า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะดอกเตอร์คาดแบบนี้เลยและอาจจะเกิดน้ำท่วมได้ จากนั้นฮะเดือนตุลาคมฝนก็จะน้อยลงและจะมามีฝนอีกครั้งในเดือนพฤศจิกายนและธันวาคมนะครับ โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้นะฮะ ฮะผอ.ยังบอกอีกว่าจริงอยู่ฮะแม้ปีนี้ฮะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่นะครับจะมีฝนมากกว่าปกติแต่น้ำในเขื่อนนะไม่ได้มี น้ำในเขื่อนไม่ได้มีมากไปด้วยเลยเนื่องจากอะไรครับเพราะว่าสองปีที่แล้วคือปีหกสองและปีหกสามเนี่ยครับมีฝนน้อยกว่าค่าปกติอย่างที่ผมบอกมาข้างต้นต่อเนื่องสองปีติดต่อกันโดยเฉพาะภาคเหนือฮะภาคเหนือฝนน้อยมากนะครับส่งผลให้อะไรครับน้ำไหลลงเขื่อนในนะนะภาคเหนือก็มีน้อยซึ่งต้นทุนของลุ่มเจ้าพระยาเนี่ย ปัจจุบันก็จะเห็นว่าน้ำต้นทุนและน้ำในเขื่อนเหลือน้อยใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมาซึ่งได้เกิดภัยแล้งรุนแรงในหลายพื้นที่แล้วนะฮะเขื่อนเก้าแห่งจากสามสิบห้าแห่งนะฮะสถานการณ์น้ำยังคงอยู่ในเกณฑ์น้ำน้อยฮะ เขาดูจากอะไรครับพี่น้องก็ปริมาณน้ำในเขื่อนสี่เขื่อนหลักนะฮะในลุ่มเจ้าพระยานั่นเองก็คือเขื่อนภูมิพลนะครับเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนและเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะฮะนับจากวันไหนครับวันที่สิ้นสุดฤดูฝนเมื่อปีที่แล้วคือวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้า ร้อยหกสิบสาม นะครับ มีปริมาณน้ำใช้การรวม สี่เขื่อนได้แค่ ห้าพันเจ็ดร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรเอง ขณะที่ปริมาณความต้องการการใช้น้ำช่วงฤดูแล้งและสำรองเนี่ย สำหรับต้นฤดูฝนเนี่ยก่อนจะถึงเนี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยทั้งอุปโภคบริโภคนะการเกษตรและระบบนิเวศเนี่ยต้องใช้ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านเชียวนะครับ สองพัน ล้านลูกบาศก์เนี่ยนะครับพี่น้องซึ่งยังขาดน้ำอยู่ถึง หกพัน กว่าล้าน ทำให้ต้องงดทำนาปังในเขตลุ่มเจ้าพระยาต่อเนื่องอีกหนึ่งปีในปีนี้ครับ และจะต้องรอถึงเดือนเมษายนฝนถึงจะตกลงมาช่วยได้นะฮะ ขณะที่สถานการณ์ของสี่เขื่อนหลักในปีที่ผ่านมามีฝนตกลงเขื่อนเพียง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ส่วนอีก หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั้นตกที่ไหนครับ ตกท้ายเขื่อนนะครับ เพราะฉะนั้นจึงพึ่งพาน้ำในเขื่อนยากจังเลยปีนี้ ซึ่งเดือนมกราคม กุมภาพันธ์ มีนาคมนะครับ จะทำอย่างไรให้รอดได้นะครับ พี่น้องจากภัยแล้งให้ได้ก่อน ที่เดือนเมษายนจะมีฝนนะครับผอ.คาดการณ์และก็พยากรณ์กันไว้แบบนี้ฮะ ส่วนปริมาณน้ำในเขื่อนหลักฮะทางฝั่งตะวันตกนะคือลุ่มแม่กลองนะฮะคือเขื่อนศรีนครินทร์และเขื่อนวชิราลงกรณ์ก็จะมีน้ำอยู่ในเกณฑ์น้อยมากฮะ จะมีการงดส่งน้ำเช่นกันสำหรับการทำนาปังปี หกสาม หกสี่ ไปแล้วนะครับ คือประมาณ สี่พัน ล้านลูกบาศก์เมตรนะฮะและยังต้องต้องอะไรครับพี่น้องผันน้ำมาช่วยลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาอีก ห้าร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรด้วยเนี่ยก็ช่วยกันแบบนี้ก็ขาดกันไปเกือบทั้งประเทศนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดือนเมษายนต้องเตรียมกับเก็บน้ำไว้ให้มากที่สุดนะครับ ถือเป็นโอกาสตอนฝนเริ่มตกถ้าฝนเดือนเมษายนเหมือนกับเดือนเมษายนปี สามเก้า ที่ฝนตกปีนั้นนะฮะถึง หนึ่งร้อยสามสิบหก มิลลิเมตร ถือว่ามากก็จะได้เก็บไว้ใช้ช่วงต้นฤดูฝนและฝนทิ้งช่วงนะครับผอ.ระบุแบบนี้ และนี่ก็คืออะไรครับพี่น้องความท้าทายฝีมือการบริหารจัดการน้ำของประเทศและก็ของคนพูดด้วยครับเนี่ยของผอ.นี่ด้วย เพราะต้องอย่าลืมว่าประเทศไทยมีร่องรอยการใช้น้ำต่อหัวสูงมากนะเป็นอันดับห้าของโลกเลยนะครับ ทั้งภาคการเกษตรแล้วก็ ในเขตชลประทานแล้วก็นอกชลประทานนะจะมีการใช้น้ำมากฮะทั้งโดยตรงและตลอดห่วงโซ่การผลิตสินค้าการเกษตรนะฮะหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามักจะใช้น้ำสูงน้ำสูงกว่าแผนเสมอนะฮะปัญหาน้ำเลยเกิดขึ้นตลอดเวลานะครับ ก็เพราะเมื่อธรรมชาติก่อเกิดภาวะน้ำเพราะของประเทศไทยต้องเผชิญหน้าความผันผวนแบบนี้ฮะจากการแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศเนี่ยการบริหารจัดการน้ำก็เป็นปกติฮะจากทุกภาคส่วนนะจะทำอย่างไรฮะ ก็ติดตามกันตอนต่อไปนะครับพี่น้องดูที่ท้าทายศักยภาพของรัฐบาลปีนี้เอาอยู่ไหมสวัสดีครับ